พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
มาดูแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์กันนะครับ แบบสำรวจความคิดเห็นเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้รวบรวมข้อมูล แล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้งาน แบบสำรวจความคิดเห็นนอกจากจะใช้วิธีพิมพ์ออกมาในรูปแบบกระดาษแล้ว ยังสามารถสร้างแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์ เพื่อส่งให้ผู้ตอบโดยตรง และผู้ตอบสามารถส่งคำตอบกลับมาได้ทันที ซึ่งการสร้างแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์ สามารถใช้บริการของ Google ได้เช่นกัน ตัวอย่างแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์นะครับ นี่คือตัวอย่างแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์นะครับ สามารถสรุปผลการทำแบบสำรวจเป็นกราฟได้ ดังนี้ครับ